ประธานาธิบดีบราซิลไม่พอใจธนาคารกลางตัวเองนะครับตั้งคำถามถึงความเป็นอิสระของทางธนาคารกลางของประเทศบราซิลตัวเองนี่แหละว่าเอ้ยเขากำหนดนโยบายแบบนี้ไม่สนับสนุนเกี่ยวกับนโยบายภายในประเทศเลยของฝั่งของการหาเสียงหรือว่าเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับแต่ทางด้านอีกด้านหนึ่งอย่างธนาคารกลางก็มีเป้าหมายเรื่องการลดอัตราเงินเฟ้อที่ค่อนข้างเข้มงวดนะครับก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เริ่มทะเลาะกันระหว่างประธานาธิบดีกับธนาคารกลางนะครับทำนักลงทุนก็เสียวๆกันอยู่เหมือนกันว่าจะมีอะไรเกิดต่อนะครับ สวัสดีครับคุณอยู่กับช่อง Nay Wattanai นะครับที่เราจะมาพูดข่าว macroeconomics กันและถ้ามี geopolitics เราก็จะมาเจอกันใน TikTok นะครับส่วนบางทีมีคริปโตเคอเรนซีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับวันนี้อยู่ในหัวข้อ macroeconomics นะครับในวันที่222นะครับทำกันมา 6-7 เดือนละ วันนี้อยู่ในหัวข้อของบราซิลนะครับแวะไปเจอกันทางฝั่งนู้นหน่อยนะครับมีเรื่องเล็กน้อยที่มาเล่าให้ฟังนะครับ ตัวประธานาธิบดีบราซิลเนี่ย มีการตั้งคำถามต่อความอิสระของธนาคารกลางนะครับถ้าใครไม่รู้คือธนาคารกลางกับรัฐบาลนะต้องแยกออกจากกันเพราะว่า นโยบายของรัฐบาลบางทีเอาใจประชาชนแต่ว่านโยบายของธนาคารกลางจริงๆเพื่อเศรษฐกิจส่วนรวมนะครับมันไม่สามารถ อยู่ร่วมกันได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดการพังของประเทศนะครับธนาคารกลางต้องมีหน้าที่พัฒนาประเทศนะครับส่วนทางด้านนโยบายทางการเมืองเนี่ยมันจะเกิดการหาเสียงเพื่อเอาใจประชาชนแจกเงินแจกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับเราเลยต้องมีการแยกธนาคารกลางเป็นอิสระแล้วก็ประธานาธิบดีแยกกันนะครับกับทางการเมืองนะ ทีนี้ทางคุณลูลาของทางประธานาธิบดีบราซิลอ่ะดันออกมาบอกว่านโยบายการเงินและเป้าหมายเงินเฟ้อของประเทศตัวเองอ่ะไม่ดีเลยนะมันเหมือน ทำค้านอ่ะแกค้านนโยบายภายในประเทศของตัวเองอ่ะซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับเพราะว่าไม่ค่อยเห็นด้วยกับการออกนโยบายของทางธนาคารกลางของบราซิลนะครับอันนี้เป็น ประธานธนาคารกลางบราซิลนะครับก่อนหน้านั้นน่ะบราซิลอ่ะย้อนกลับไปนิดนึงคือบราซิลกำลังลดการพึ่งพาดอลลาร์นะเทดอลลาร์แนวโน้มที่จะหันไปทางจีนบราซิลอาร์เจนตินาหารือเรื่องสกุลเงินร่วมกันนะครับก็จะมี background นิดนึงสำหรับข่าวเมื่อก่อนหน้านั้นนะครับบทวิจารณ์ของทางคุณลูลาเนี่ยเขาบอกว่าตัดสินใจนโยบายของธนาคารกลางเนี่ยที่จะคงอัตราดอกเบี้ยของเขาเนี่ยอยู่ที่ 13.75% เนี่ยเขาบอกว่า มันอยู่แบบนี้มา6เดือนแล้วนะไม่ปรับนโยบายไม่ปรับดอกเบี้ยเลยนะครับเขาให้เหตุผลว่าถ้าใครดูนะ ดอกเบี้ยเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ประมาณเดือนสักเดือนประมาณเดือน9นะเดือน9จนถึงเดือนกุมภาละผ่านมาเกือบครึ่งปีละดอกเบี้ยนโยบายไม่ปรับเลยนะครับแต่ว่าอัตราเงินเฟ้อบราซิล interest rate เนี่ย13 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ เดี๋ยวนะ อัตราเงินเฟ้อของบราซิลมันอยู่ที่ประมาณ 5.79% นะครับก็ถือว่าทำได้ดีเพราะว่าเป้าหมายของเขาคือ 2% ใช่ไหมจาก 12.1% เนี่ยในเดือนเมษายนตอนนี้ลงมาเหลืออยู่ประมาณ 5.79 ละเป้าหมายของเขาคือ 2% อันนี้คือนโยบายของธนาคารกลางที่ความเข้มงวดในการทำให้เศรษฐกิจตัวเองกลับมาลดอัตราเงินเฟ้อให้ถึงเป้านะครับทีนี้ทางคุณลูลาบอกกับทางทีวีว่า เราไม่จำเป็นต้องคงอัตราดอกเบี้ยสูงขนาดนั้นไหมเพราะว่า เราไม่ใช่เศรษฐกิจเดียวกับทางยูโรโซนนะครับอันนี้เป็นคุณโรเบิร์ตของผู้ว่าธนาคารกลางบราซิลนะครับที่กำลังหมดวาระในปัจจุบันนี่แหละที่แกขึ้นดอกเบี้ยมาสักพักแล้วแต่ตอนนี้แกกำลังหมดวาระนะครับผู้อำนวยการนโยบายการเงินคนใหม่เนี่ยของบราซิลอ่ะ อาจจะมาจากภาคเอกชนนะจากคุณรัฐมนตรีการคลังของบราซิลพูดไว้นะครับแต่ผมเสริมนิดนึงนะรัฐมนตรีคลังอ่ะบอกว่าอุปสรรคอย่างหนึ่งที่เรื่องของอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางก็คือส่วนต่างของสินเชื่อปรับปรุงระบบการค้ำประกันแล้วก็การลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อให้ประชาชนมันทำไม่ได้เพราะว่ามันติดเพดานดอกเบี้ยของธนาคารกลางที่คงไว้อยู่นะครับอันนี้คือเป็นความเห็นของทางกระทรวงการคลังด้วยแล้วก็ทางประธานาธิบดีรวมกันนะครับไม่ค่อยสนับสนุนนโยบายของธนาคารกลางสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะเพราะว่าดอกเบี้ยเราอ่ะขึ้นสูงไปอยู่อย่างนี้นานแล้วนะครับไม่ยอมลงมาสักทีทีนี้คุณลูลาก็ต้องอยู่อีก4ปีเขาบอกว่าจะอยู่บริหารอีก3ปีทีนี้ถ้านโยบายไม่ปรับเขาก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับลูลาบอกว่าเป้าหมายเงินเฟ้อปัจจุบันของเราอ่ะ 3.25% เมื่อครั้งก่อนนะตอนนี้ก็จะอยู่แถวๆ 1.5 ถึง 3.25 นะครับในปี 66 นะเขาบอกว่าบราซิลอ่ะไม่ใช่โซนยุโรปหรือโซนประเทศเศรษฐกิจแบบนั้นนะที่มันจะต้อง เขาเรียกอะไรฝืดเคืองอดทนกับการลดอัตราดอกเบี้ยไปอีกพักหนึ่งเพื่อให้ถึงเป้าเลยนะครับเขาก็เลยบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องเหมือนกับทางยุโรปขนาดนั้นก็ได้นะเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเป้าหมายของ ECB ก็คือ 2% ใช่ไหมถ้าเกิดทุกคนรู้นะครับทางโซนยุโรปอ่ะก็ทำกะจะทำให้ถึง 2% ตอนนี้มันอยู่ที่ 8.5% ของ ECB กองทุน IMF ก็บอกว่าบราซิลอ่ะเศรษฐกิจปีนี้ จะขยายตัว 1.2% ตัวนี้ เดี๋ยวดู อ่ะนี่ 1.2% แล้วก็โซนยูโรมันคือโซนที่ถ้าแบ่งอ่ะเขาคือ Advanced Economy ไงส่วนอันนี้มัน Emerging Market คือตลาดเกิดใหม่มันไม่ควรจะ ทางคุณลุลาแนะนำว่าดอกเบี้ยไม่จำเป็นต้องถึง 2% ก็ได้ไหมเพราะว่าไม่งั้นเศรษฐกิจภายในประเทศมันจะไปไม่ได้นะ 4 ถึง 4.5% ก็น่าจะพอแล้วนะสำหรับการของอัตราดอกเบี้ยนะอยากให้ขึ้นอยากให้ลดอัตราดอกเบี้ยหน่อยเพราะว่านโยบายการเงินอะไรของภาคประชาชนอยู่กันลำบากเศรษฐกิจอยู่กันฝืดเลยนะครับภาคอสังหาภาคบริษัทอยู่กันยากนะครับคุณลุลาโจมตีธนาคารกลางบราซิลตัวเองบ่อยก็คือประธานาธิบดีโจมตีกันเองนี่แหละก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหเริ่มมีความขุ่นเคือง ภายในประเทศนักลงทุนก็เริ่มหวาดเสียวนะครับทางหัวหน้าเศรษฐศาสตร์ของแบงโกอินเตอร์เนี่ยเขาบอกว่านักลงทุนเริ่มตื่นตระหนักแล้วนะกับความเชื่อมั่นของนโยบายทางการเงินแล้วก็การแทรกแซงทางการเมืองหรือเปล่านะครับประสบการณ์การแทรกแซงทางการเมืองอ่ะรู้สึกว่าคนเรามีภาพจำไม่ค่อยดีนะถ้าเกิดการเมืองเข้ามาแทรกแซงธนาคารเมื่อไหร่อ่ะเจ๊งทั้งนั้นเลยนะครับภายในประเทศนะมันคาดการณ์ได้ยากนะอย่างเคสใกล้ๆเราอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยที่มีการแทรกแซงค่าเงินก็เกิดขึ้นนะหากยังไม่ปรับนโยบายอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแค่ส่วนหนึ่งไงยังไม่ถึงขนาดนั้นไงยังไม่ถึงขนาด โหดขนาดนั้นนะเรื่องแทรกแซงนโยบายทางการเมืองนะครับนักวิเคราะห์กล่าวว่าความเห็นของคุณลุลามีน้ำหนักต่อราคาสินทรัพย์ด้วยเหมือนกันนะเพราะเขาบอกเรื่องประกาศเรื่องแบบนี้ทำให้ดัชนีของทาง โบเวสปาเนี่ยของบราซิลลดลงไป 0.5% นะครับทีนี้ทางคุณแดนคายาเนี่ยหัวหน้าฝ่ายการลงทุนของ TG Investment ก็บอกว่าวาทกรรมการต่อต้านธนาคารกลางและเป้าหมายเงินเฟ้อ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเชิงลบที่มีความหมายต่อสำหรับประเทศนะครับก็เลยไม่ค่อยเชียร์กันเท่าไหร่นะเรื่องให้การทะเลาะกันของการธนาคารกลางกับทางนโยบายทางการเงินนโยบายภาครัฐนะครับเพราะว่ามันจะเป็นผลเสียต่อประเทศนะถ้าเกิดมีออกมานะครับ ย้อนกลับไปที่หนึ่งวันนี้เป็นเรื่องของสหรัฐจ้างงานพุ่งนะครับทองคำกลับบ้านเก่าไปแล้วเรดาริโอนักลงทุนเชื่อดังก็บอกว่าให้เชื่อเฟดนะครับมันอาจจะค่อนข้างเป็นอีกมุมหนึ่งของฝั่งประเทศทางอเมริกากับทางบราซิลนะครับอันนี้จะไม่เล่าให้ฟังนะก็ตัวบราซิลก็จะมีแค่ประมาณเท่านี้เพราะว่า เริ่มมีการแทรกแซงของนโยบายทางการเงินหรือเปล่านะครับนักลงทุนก็จะออกอาการไม่ค่อยเชื่อมั่นอาจจะต้องมีการเทขายบ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาทะเลาะกันจริงขึ้นมานี่นโยบายมันจะปรับตามการเมืองไม่ได้นะปรับตามเศรษฐกิจของประเทศนะครับแล้วก็มีมุมหนึ่งของทางสหรัฐกับเฟดนะครับที่จะยังคลุมเครือกันอยู่นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบข่าว Macroeconomics มาเจอกันที่ช่อง Nay Wattanai ได้นะครับก็จะมีการมาเล่าให้ฟังนะคริปโตเคอเรนซีหรือว่า geopolitics วันนี้เป็นวันที่222แล้วนะครับที่เรามาเล่ากันฟังนะครับแล้วไปเจอกันวันหน้านะสวัสดีครับ